มาเดินออกกำลังกายอะ มาดูห่านตัวนี้มันรอขนมปังอะ ดูนกพวกนี้สิ อ๋อค่ะ ทำไมเธอต้องมา นกเยอะเลยวันนี้ อย่าตีกันสิคะดู ออกกำลังกายอากาศเย็น เป็ดเข้ามาเอาเป็ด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  ได้กินกับเขาไหมเนี่ยเป็ด เป็ดขาว อ่ะ มาเดินออกกำลังกายจ้ะ มีแดดจ้ะตอน6 โมง 6 โมงเย็นที่นี่นะ บ้านเราก็เที่ยง ยังไม่เที่ยงคืนสิเพราะมันลดราคา ลดเวลาลง น้ำวันนี้ลมมันแรงน้ำเลยเป็นฟองเพื่อนๆ น้ำเป็นฟอง ลมแรงแรง มาเดินออกกำลังกายจ้ะ แดดมีแต่หนาวเพื่อนๆหนาวหนาว หนาวจ้ะ ยายใส่เสื้อผ้าบ่ถูกเลยจ้ะ คิดว่าอุ่นแต่ว่าก็หนาว เอากินข้าวไก่สิคะที่รักของฉัน หมดแล้วจ้าขนมกันแพ็คเดียวเอง หนาวอากาศหนาวจ้ะเพื่อนๆ แอบไปย่างหน่อยเดียวจ้ะมันเย็น อากาศเย็น อากาศเย็นเพื่อนๆ หมดเลยจ้ะ อากาศมันเย็นเหลือเกิน นี่พวกเธออย่าตีกันสิ อย่าตีกันนะหมดแล้วอย่า มาจิกฉันเด้อ อย่ามาจิกข่อยเด้อ เออ พวกเธอเล่นบักจิกขานี่ จิกข่อยเด้อมื้อหลังข่อยบ่มาหาเจ้าเด้อ จิกเด้อ แห้งถอยแห้งมาเว้ย นัวอีเมียเฒ่าอันนี้เมียจะมาหาข่อยติว่ะ เออกินยานั่นแหละ กินหญ้า ห่านพวกนี้เขากินหญ้าของเขาจ้ะเป็นพืช กินหญ้า กินหญ้า ถึงบ่มีอาหารเขาก็กินหญ้า เขาสิบินได้ได้อันห่านนะ ไปแล้วนะ นกมันอิ่มปลาแล้วมันคือบ่มาหยาดเขาอิ่มปลา เขาอิ่มปลาเขาก็เลยบ่ค่อยเท่าใด เขาสิอิ่มปลา ย่างออกกำลังกายจ้าพี่น้อง พี่น้อง อากาศดีอยู่แต่ว่า มันหนาวจ้าลมผิวผิววันนี้หนาวจ้ะ นี่ ไอ้ตัวนี้เธอหนาวไหมเนี่ย ลมพัดเธอปิวๆเนี่ย หนาวไหม หนาวเนาะ หนาวดี แอบว่าหนาวดี คุณจ้ะ อากาศเดือนเมษาปีนี้เป็นหยังค่อยหนาวฮะพี่น้อง แต่เบิ่งว่าหนาวสิหนาวเด้อเพื่อนๆบ่ฮ้อนดอก ปีนี้บ่ฮ้อนโดนดอกเพราะว่าอากาศมันแปรปรวนจ้ะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวอิหยังของเขาดอกจ้ะเพื่อนๆจ๋า เอ้ย เห็ดก็ขึ้นยายก็บ่มีปัญญาไปเก็บดอกพ่อใหญ่ขับรถบ่ได้ไกล ป่าเห็ดผมขับประมาณ2 กิโลจ้ะ ป่าสิเฮ็ดอยู่นะ เบิ่งลมมันแห้ง ให้น้ำเป็นฟองน้ำเป็นฟองคือลมแห้งเลยเพื่อนๆอย่าติ๊กอย่าตีกันติละสู โอ้เนาะจะแม่นสูเนาะ หญ้าบ่อึดบ่อยากนี่ก็กินจนตัวเอา มาดูนางฟ้ากับฉันดีกว่าพูนรถไฟตอกแตกตอกแตกอยู่พุ่น รถไฟ ไปลอนดอนข่อยนั่งอยู่ดอกข่อยไปลอนดอนนั่งอยู่จ้ะคือนั่งชมวิวไปนำมันไกล แต่บ่ค่อยชอบลอนดอนก็คือกรุงเทพบ้านเฮาล่ะ คนหลายรถหลาย จักว่าฟ้าวไปไส จักว่าฟ้าวไปไสกันจ้ะเพื่อนๆ มันหมดแล้วแหม สุสิมายืนเอามันก็หมดแล้วเด้ หมดแล้ว เออ ยายบ่กินข้าวโชว์แม่เพื่อนๆบ่ทันอยากข้าวอยู่ สิกินข้าวต้มก็โชว์มันก็บ่คือ เดี๋ยวต้มข้าวต้มกิน ผัดกระเทียม ผัดกระเทียมกินข้าวต้มแหมเพื่อนๆ ผัดกระเทียมกินกับข้าวต้ม ย่างออกกำลังกายถ้าแดดมันดี แต่ว่า หนาว หนาวเด้อจ้า หนาวหนาว ที่น้ำเป็นฟองคือมันอันนี้นะเพื่อนๆลมมันแห้งมันก็ ทำให้พัด น้ำพัดกระทบกับฝั่งแล้วก็เฮ็ดให้เป็นฟอง ยายบ่ไปทะเลมื้อนี้คือลมมันแห้งจ้ะ น้ำขึ้นบ่ไปแต่ดีกว่าย่างบ่ทันได้ ไปอีกอาทิตย์หนึ่งกัน อาทิตย์หน้าค่อยไป วันจันทร์วันจันทร์ อาทิตย์นี้ยายบ่ไปดอก มันหนาววันอาทิตย์นี้อาจจะไปวัดก็ได้มื้ออื่น มื้อนี้วันเสาร์เด้อจ้ะวันนี้วันเสาร์ นี่วันเสาร์เนาะเพื่อนๆ ไปเก็บ ผักเสี้ยนหลายๆแต่ว่ายายแอดเอาเก็บมามื้อนั้นยายแอดดองได้ตั้ง กระปุกน้อยๆ3อันบล็อกแหมบล็อกน้อยๆก็เอาไปตำแจ่วเอาไปกินกับหมู่วันจันทร์ วันอังคาร ตำแจ่วกินกับอัน กินกับ ผัก กระเทียมดองผักเสี้ยนดองจ้ะ แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ละเด้อเพื่อนๆยายแอดพามาย่างออกกำลังกายจ้ะ บ๊ายบาย